ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเนาะพี่หลังจากที่พี่ปูห่างหายจากคลิปยาวไปนานเนาะค่ะเมื่อนี้พี่ปูสิพามาทำ น้ำพริกปลาทูเนาะค่ะพี่ปู เกือบลืมแล้วที่แรกอะ ก็จะมีนี่เนาะหัวหอมพริกกระเทียมเนาะค่ะ เนี่ย พริกกระเทียมนะคะเนาะนี่พี่ปูเอาลงโคกแล้วเนาะ จะตำน้ำพริกปลาทูค่ะทุกคน อันนี้ปลาทูกับพี่ปูทอดไว้แล้วเนาะ สี่ตัวนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดน้ำเด้อค่ะ เนี่ยพี่ปู ใส่เห็ดเผาะ ตามใส่ ขอบคุณมากนะคะ น้องแซบเห็ดเผาะส่วนหนึ่ง ไอพี่ปูก็ลองมาใส่น้ำนิดนึงเนาะค่ะเนี่ยพี่ปูสิใส่เห็ดเผาะน้ำค่ะทุกคน อันนี้เห็ดเผาะจาก น้องแซบนัวครัวทองนะคะ ที่ส่งมาให้ขอบคุณมากนะคะ น้องสาวที่น่ารักนะคะ แต่พี่ปูไม่ได้รีวิวให้ดู ค่ะ เดี๋ยวพี่ปูตำน้ำพริกแล้วพี่ปูก็สิพาไปเบิ่งว่าผักลวกกินกับน้ำพริกปลาทูมีผักอะไรมั่งเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เดี๋ยวพี่ปู พาเบิ่งจ้า นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ปูโขกแล้วเนาะ โอ้ยเหลี่ยมมาเนาะเนาะ กะโขกเสร็จแล้วเนาะก็มีเห็ดพอแล้วก็กับปลาทูที่พี่ปูโขกรวมกัน ทีนี้ก็พี่ปูก็ใส่น้ำปลาร้าต้มเนาะค่ะ นี่อันนี้ก็น้ำปลาร้าต้มเฮาได้ทีแล้วเนาะ เทลง ใส่พอประมาณน่ะจ้ะเฮาบ่ต้องใส่น้ำหยังหลายเนาะเพราะว่าน้ำพริกเฮาก็เฮ็ดแบบข้นๆบ้านๆเฮา นี่ล่ะค่ะ โอ้ยกับมือเดียวเนาะค่ะ ทุกคนจ้าเนาะ จะได้เนาะน้ำพริกพี่ปูนี่ จะแซ่บบ่ นี่ล่ะค่ะ ถ้าว่าเฮาว่ามันแข็งไปเนาะเฮาก็ มันแข็งก็คือ <laughs> แบบใดล่ะพี่น้อง มันมีน้ำเนื้อจักหน่อยก็ว่าไปเนาะ พี่ปูก็จะใส่หอมที่ซอยไว้เนาะนี่ อันนี้น้ำพริกปลาทูพี่ปูนี่คือกันเลยกับป่นค่ะพี่น้องจ้า เนี่ย แบบนี้เลย อันนี้นะคือเห็ดแบบว่ากิน แต่พี่จริงอ่ะพี่ปู โขกแบบย่างเยอะนะคะทุกคนนะคะเนาะ อันนี้เนาะน้ำพริกก็ได้แล้วนะคะ แต่ที่นี่พี่ปูใส่แบบเบิง ถ้าพี่ปูเฮ็ดไว้หลายๆพี่ปูก็จะแบ่งใส่ถุงประมาณแบบนี้เนาะกินแค่ละครั้งนะคะ แมวแมวแมวกับมาพ่อแมวเนาะประเทศนี้กินแค่ละครั้งพี่ปูก็จะเฮ็ดแบบนี้ไว้ถนอมอาหารเนาะเอาเข้าฟิตไว้เนาะค่ะเนี่ย ก็จะได้ประมาณสามถุงนะคะ เนี่ย ถ้าเราอยากกินเราก็จะเอาออกมาเลยแล้วก็ เราก็ต้มน้ำปลาร้าเนาะหรือว่าถ้าไผบ่มักน้ำปลาร้าเราก็ต้มต้มน้ำเปล่าๆน้ำเกลือเนาะก็ใส่ผสมกันได้เนาะค่ะอันนี้ก็คือผัก จะมีหน่อไม้ต้มเนาะพี่ปูก็ต้มหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็มีบวบเนาะมีบวบหอม อันนี้ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวหวาน แล้วก็ดอกแค่เนาะค่ะเนี่ย อันนี้ ที่ปลูกอ่ะ นี่แหละค่ะ จะเฮ็ดง่ายๆน้ำพริกของพี่ปูเด้อพี่ปูก็จะตักใส่ถ้วย มาเด้อค่ะ ทุกคนจ้าเนาะ มามาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งน้ำพี่ปูว่าถ้าเสร็จสับแล้วมันจะแบบไหน นี่ค่ะทุกคนหลังจากทำเสร็จน่ากินบ่จ้า น้ำพริกปลาทูใส่เห็ดเผาะนะคะ ลองทำเบิ่งเด้อ น้ำพริกนะคะผักหลากหลายเนาะค่ะเนาะตามที่ให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ใส้อั่ว ขอบคุณมากนะคะ อันนี้จากแซบนัวครัวทองนะคะนะที่ฝากมาให้พี่ปุ๊กอะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้องสาวคนนี้มากๆนะคะ รักมากที่สุดก็คือน้องสาวคนนี้นะคะ แซบนัวครัวทองค่ะ ที่ฝากมาให้พี่สาวกินถึงจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะน้ำใจล้นหลามนะ สิ่งของทดแทนบ่ได้นะคะ ทดแทนน้ำใจไม่ได้นะคะเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็พี่ปูกับสิขอลาไปก่อนเนาะจบแค่แค่นี้ค่ะ มากินน้ำพริก ด้วยกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้พบกันอีกคลิปหน้าคือเก่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ